วิธีนึ่งข้าวเหนียวดำให้นุ่มอร่อย เรามีเคล็ดลับแบบไหนเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปค่ะ ก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ มาค่ะ ส่วนผสมนะคะข้าวเหนียวดำใช้ทั้งหมดครึ่งถ้วยค่ะ จากนั้นนะคะก็ใช้ถ้วยแบบเดิมค่ะ ตวงข้าวเหนียวขาวทั้งหมด 1 ถ้วยนะคะ สัดส่วน 1 ต่อครึ่งถ้วยค่ะ เราจะนำหม้อมาตั้งแก๊สนะคะ แล้วก็ทำการเปิดแก๊สได้เลยค่ะ ใส่น้ำเปล่าสะอาดลงไปในหม้อ เราจะทำการต้มข้าวเหนียวดำก่อนนะคะ หลังจากที่น้ำเริ่มเดือดเริ่มเป็นฟองแบบนี้สังเกตนะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆเทข้าวเหนียวดำลงไปต้มได้เลยค่ะ จากนั้นค่ะก็ให้เพื่อนๆใช้ทัพพีคนเรื่อยๆนะคะ อย่าวางมือค่ะ ถ้าหากว่าวางมือหรือเผลอไปเนี่ย ข้าวเหนียวมันจะติดก้นหม้อ เราจะใช้ระยะเวลาในการต้มข้าวเหนียวทั้งหมด 12 นาที สามารถหาโทรศัพท์มาจับเวลาไว้ได้เลยนะคะ หลังจากที่ต้มข้าวเหนียวดำครบเวลา 12 นาทีแล้ว ถัดไปเราก็จะเทข้าวเหนียวขาวใส่ลงไปต้มกับข้าวเหนียวดำได้เลย หลังจากที่เราเทข้าวเหนียวขาวใส่ลงไปแล้วนะคะ เราจะต้มต่ออีก 5 นาทีค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ข้าวเหนียวจะเริ่มอืดแล้วก็เริ่มเป็นยางๆแบบนี้ แสดงว่าใช้ได้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแค่เลจะตักมาให้ดูใกล้ๆ ถ้ามีลักษณะนี้แสดงว่าใช้ได้นะคะ ข้าวเหนียวอืดแล้วก็มียางเต็มเลยนะ จากนั้นค่ะก็ให้เพื่อนๆนำไปล้างน้ำทำความสะอาด 2-3 น้ำจนกว่ายางข้าวเหนียวจะหมดนะคะ ยางข้าวเหนียวนี่แหละค่ะที่จะทำให้ข้าวเหนียวแข็งนะ ถ้าหากว่าเราล้างยางข้าวเหนียวดีๆนะคะ สัก 2-3 น้ำให้ยางข้าวเหนียวออกหมด ต่อให้เราทิ้งข้าวเหนียวนึ่งไว้ข้ามวัน ข้าวเหนียวของเราก็ยังนุ่มค่ะ แค่เลยล้างน้ำทั้งหมด 3 น้ำนะคะ จากนั้นก็นำมาใส่หวดได้เลยค่ะ เมื่อน้ำเดือดนะคะ ก็นำหวดข้าวเหนียวมานึ่งได้เลย เราจะนึ่งรอบแรกนะคะ สักประมาณ 15 นาทีค่ะ นี่ค่ะหลังจากที่นึ่งรอบแรกครบ 15 นาทีแล้วเดี๋ยวเราก็ใช้ไม้นะคะ กระจายข้าวเหนียวแบบนี้หน่อยค่ะ จากนั้นก็ทำการกลับแถบ กลับข้างบนลงล่างข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ จับหวดข้าวเหนียวแล้วก็เขย่าเขย่ากลับแบบนี้ค่ะ ใช้ไม้นะคะ คนกระจายความร้อนเขาด้วยค่ะ จากนั้นก็นึ่งต่ออีกประมาณ 6-7 นาที ปิดฝาหม้อนึ่งไว้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะข้าวเหนียวดำที่ว่านึ่งยากๆนะคะ รับรองค่ะนึ่งวิธีนี้ข้าวเหนียวของเรานะคะจะนิ่มข้ามวันข้ามคืนค่ะ และที่สำคัญไม่ต้องแช่น้ำให้เสียเวลาด้วยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆน่าทานไหมคะข้าวเหนียวดำที่ว่านึ่งยากๆต้องลองนึ่งวิธีนี้ รับรองเห็นผลแน่นอนค่ะ